อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนญี่ปุ่นนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กันค่ะ คอยสนับสนุนกันไปนะคะ วันนี้ก็มีเมนู ต้มยำปลาแซลมอนจ้าทุกคน อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ อันนี้คือต้มยำก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัด น่ากินไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ ต้มยำพุงปลาแซลมอนน้ำข้นค่ะสองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูปิ้ง หมูทอด หมูทอดไม่ใช่หมูปิ้งนะคะ ตั้งปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ ต้มยำพุงปลาแซลมอนน้ำข้นค่ะปลาแซลมอนนะคะ ที่เราไปสั่งของคลิปเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราไปซื้อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพุงปลาแซลมอนจ้านะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นปลาแซลมอนนะคะ ที่เราไปสั่งของคลิปเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราไปซื้อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพุงปลาแซลมอนจ้า ก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัดสรรหาสิ่งดีๆมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาเสิร์ฟก็เป็นต้มยำปลาแซลมอนนะคะ ต้มยำน้ำข้นอร่อยอร่อย แล้วต่อไปจะขอบคุณทุกการรับชมจ้า นะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นซักขอบคุณทุกการรับชมจ้าสองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูปิ้ง หมูทอด หมูทอดไม่ใช่หมูปิ้งนะคะ นะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นซัก น่ากินไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ ต้มยำพุงปลาแซลมอนน้ำข้นค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็มันสับสองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูปิ้ง หมูทอด หมูทอดไม่ใช่หมูปิ้งนะคะ นะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็มันซักขอบคุณทุกการรับชมจ้า ทุกคน น่าอร่อยไหมคะ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยนะ เราจะได้กินเห็ดนางฟ้าด้วย ต้มยำปลาแซลมอนจ้าทุกคน อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ อันนี้คือต้มยำนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะเพื่อนๆจ้า ลงคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็มันซักขอบคุณทุกการรับชมจ้า ก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัดปังปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ ไปรัวๆเลยจ้ะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญวิ่งดีมากนะคะ เป็นเครื่องมือที่ทำเงินได้สุดยอดมาก คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆ ทักทายกันจ้าเพื่อนๆจ้า ทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ลงสตอรี่ คลิปเรียว คลิปยาว คลิป stream ทักทายกันจ้าเพื่อนๆจ้า ทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ลงสตอรี่ คลิปเรียว คลิปยาว คลิป stream วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัดนะคะ คลิปยาวเนี่ยก็เป็นคลิป stream นะคะ คลิปเรียว ต้องลงให้ครบนะคะ ภาพนิ่งเป็นโบนัสนะคะ ใครได้โบนัสนี่คือสุด ต้มยำปลาแซลมอนจ้าทุกคน อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ อันนี้คือต้มยำปังปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนญี่ปุ่นนะคะ ทักทายกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ลงสตอรี่ คลิปเรียว คลิปยาว คลิป stream สองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูปิ้ง หมูทอด หมูทอดไม่ใช่หมูปิ้งนะคะ นะคะ คลิปยาวเนี่ยก็เป็นคลิป stream นะคะ คลิปเรียว ต้องลงให้ครบนะคะ ภาพนิ่งเป็นโบนัสนะคะ ใครได้โบนัสนี่คือสุดแซลมอนนะคะ ที่เราไปสั่งของคลิปเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราไปซื้อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพุงปลาแซลมอนจ้า เป็นกำลังใจดีๆให้กันค่ะ คอยสนับสนุนกันไปนะคะ วันนี้ก็มีเมนูมาเสิร์ฟก็เป็นต้มยำปลาแซลมอนนะคะ ต้มยำน้ำข้นอร่อยอร่อย แล้วต่อไปจะเป็นคลิปต่อเนื่องกันนะคะทุกคน สีสันใช้ได้ไหมจ๊ะ แต่รสชาติน่ากิน อันนี้ก็มีหมูปิ้งด้วยนะคะ วันนี้เสิร์ฟสองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูปิ้ง หมูทอด หมูทอดไม่ใช่หมูปิ้งนะคะ น่ากินบ่พี่น้องจ๋านะคะ เมื่อวานก็เป็นคลิปที่ไปสั่งนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปกินค่ะ ทุกคน น่าอร่อยไหมคะ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยนะ เราจะได้กินเห็ดนางฟ้าด้วย น่ากินไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ ต้มยำพุงปลาแซลมอนน้ำข้นค่ะตั้งปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ตั้งปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ มาเสิร์ฟก็เป็นต้มยำปลาแซลมอนนะคะ ต้มยำน้ำข้นอร่อยอร่อยแล้วต่อไปจะอร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนญี่ปุ่นนะคะ น่ากินบ่พี่น้องจ๋านะคะ เมื่อวานก็เป็นคลิปที่ไปสั่งนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปกินค่ะ วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ยอดแล้วนะคะ ใครได้โบนัสรีบเร่งเอาเลยค่ะ กอบโกยเอาเลยนะคะ แต่ของยายนานี่เป็นได้จากเนื้อหา วันนี้ก็มาทานต้มยำพุงปลาแซลมอนกันก่อนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัดปังปฏิสัมพันธ์นะคะทุกคน สู้ๆกันไปค่ะ แม้เหรียญจะวิ่งน้อยแต่ก็วิ่งค่ะ สะสมกันไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้มยำพุงปลาแซลมอนจ้าทุกคน น่ากินไหมคะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางลมอะไรก็ ก็เลยไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครได้โบนัสเนี่ยค่ะ จัดไปขอบคุณทุกการรับชมจ้า นะคะ หมูสามชั้นทอดอร่อย อย่าบอกใครเลยจ้ะนะคะ หมูสามชั้นทอดอร่อย อย่าบอกใครเลยจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนญี่ปุ่นนะคะ กับสองเมนูจ้า น่าอร่อยมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ